สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าขอบคุณเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเขาอยากกลับมาหรือยังให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic นะคะว่า คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาอยากกลับมาหรือยัง อยากกลับมาหรือยังโอ้ ไพ่มันใหญ่นะ มันมีปัญหาอะไรคะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีปัญหากันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณเขามีความขัดแย้งกันไหมอาจจะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับวันเวลาโชคชะตาหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พวก ที่ดินอสังหาริมทรัพย์พวกทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ไหมแบ่งกันไม่ลงตัวแต่ตอนนี้มองเป็นแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันแล้วเนาะ เขาอยากกลับมาหรือยัง ตอบตรงๆนะมันครึ่งๆอ่ะ50-50มันมีปัญหาถามอยากกลับมาไหมก็อยากกลับมาแต่ว่ายังกลับมาไม่ได้เรามองว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือคุณก็ยังเป็นคนที่เขา ให้ความ คิดถึงให้ความรักแต่ เขายังมีใครอ่ะมาขวาง มันเป็นปัญหาไง อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องเงียบในตอนนี้ต้องเงียบนิ่งปัญหามันเยอะ ยังไม่รู้ว่าจะเคลียร์เรื่องอะไรก่อนแต่ที่แน่ๆมันมีเรื่องเกี่ยวกับพวก ทรัพย์สมบัติมรดกที่ดิน บ้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่าผลประโยชน์ การเก็บเกี่ยว มองว่า เขามีปัญหากับที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง ถามว่าเขาอยากกลับมาหรือยังตอบว่า แบ่งรับแบ่งสู้อ่ะอยากกลับแล้วก็ ไม่อยากกลับอ่ะ ถ้าเขาเคลียร์จบอ่ะเขากลับนะ แต่มันยังมีความทุกข์อยู่ ยังมีความทุกข์อยู่อะคือ ถามอยากกลับ ก็อยากกลับแต่ว่ามันผลประโยชน์หรือว่าการคุยตกลงเจรจาไม่ลงตัว ยังไม่ได้ตามประสงค์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ ถ้าเคลียร์จบอะอยากกลับตอนนี้มันยังเคลียร์ไม่จบก็เลยได้แต่ทุกข์เศร้าเขาก็ยอมที่จะ นิ่งเฉยทั้งๆที่ใจอะไม่ได้อยู่กับ ใครคนนั้นแล้ว ใจเขาทุกข์ทรมานคือไม่เข้าใครไม่ออก อยากจะออกมาจากตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ เขาสองคนนั้นอะจะต้องชดใช้เวรกรรมที่มีเวรกรรมต่อกัน แต่ว่าถามว่าเขาอยู่ด้วยกันไหมไม่นะ ต่างคนต่างอยู่เหมือนกับ ต่างคนต่างฝ่ายต่างมีแผล แผลใจต่อกันก็ได้ คือ กูก็มีแผลมึงก็มีแผลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปทำผิดอะไรมาจับโปะแตกกันได้ก็ได้ ตอบคำถามตาม topic ไปแล้วเนาะเขาอยากกลับมาหรือยัง ก็คือ50-50อะอยากกลับใจนึงก็อยากกลับแต่ว่าอีกใจนึงก็ยังไม่อยากกลับเพราะว่า อะไรก็ยังเคลียร์ไม่จบไงถ้าเกิดเคลียร์จบก็อยากกลับ เพราะว่าเขาก็มีความทุกข์ใจอยู่ตรงนั้นยังไปไหนไม่ได้ ทีนี้จะมาฟังว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้คืออะไร เตรียมตัวคืออะไร เหมือนกับ เขาก็ คิดมาตลอดทางก็ได้ตลอดเวลา ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวแล้วแหละ คุณคือความภาคภูมิใจ เขาอยากบอกว่า เขารู้นะว่าคุณยังเจ็บปวดอาจจะมีความทุกข์เสียใจเจอปัญหาเผชิญเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่ก็ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ คุณเคยส่งของขวัญหรือว่า มีความรู้สึกความหลังหรือว่าอะไรพวกเป็นข้อความไหมเขาก็กำลังเอามาดูอ่านทบทวนหรือว่าเอามาดูต่างหน้าคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกว่า เขาก็ยังเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณไว้แล้วก็เหมือนกับเขาแล้วก็เขาก็เก็บออมเงินจำนวนหนึ่งไว้อะ อ๋อเขาจะไปซื้อของที่มีคุณค่า อาจจะ เป็นของแทนใจถ้าเกิดคุณกับเขาเคยสัญญากันว่าจะแต่งงานกันหรือว่ามีแหวนแทนใจแลกสิ่งของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของแทนใจอ่ะเขากำลังเก็บสะสมเงินนั้น บางท่านบางรายอาจจะได้ของฝันของฝากของถูกใจก็ได้นะคะ อ๋อรู้แล้วเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้แล้ว เหมือนกับแบบว่าเขาอยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วพร้อมเปิดตัวแล้วก็ปล่อยตัวเขาเอง เขาจะทำตามฝันของเขาอะค่ะ โอเค ทีนี้จะมาฟัง Romance Angel นะว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป Romance Angel บอกว่ามีการงอนกันใช่ไหม พูดคุยกันเปิดใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไป Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าสถานที่หรือที่ทำงานของคุณ หรือว่าสิ่งรอบตัวของคุณน่ะ ถ้าคุณสงสัยว่าคนคนนั้นน่ะไว้ใจได้ไหมอะไรยังไง ถ้าเกิดเขามาไม่ดีก็ให้รู้ไว้เลยนะว่าสัญชาตญาณของคุณน่ะมันแม่น ก็ไม่สมควรที่จะให้ใจแล้วก็ไว้ใจนะคะ save ตัวเองไว้ เดี๋ยวจะมีคนมาจีบมาอ่อยมาเฟิดมาอ้อยคุณนะ แล้วก็ Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย หรืออีกกรณีหนึ่งก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอคู่รักที่เป็นแบบคู่ที่คุณผูกพันกันมา ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคำพูดอะไรที่เครียดทิ้งไป แต่ถ้าเกิดอะไรที่ดีก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็ว เรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย เราขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็ จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะเพื่อนๆบางทีอาจจะมีการที่ได้ยินได้ฟังคำพูดเดิมๆซ้ำซากทำให้เราหงุดหงิดหัวใจก็ทิ้งมันไปก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาใส่ใจแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ มันจะทำให้เราเนี่ย จิตใจฟูขึ้นนะ แล้วก็มองสิ่งต่างๆรอบตัวได้แบบอิสระเสรีก็คือแบบว่าใครที่พูดไม่ดีพูดซ้ำซากจำเจก็โอ้ย ปล่อยเขาไปเถอะ แล้วก็เราก็ทำตามวิถีชีวิตของเราเนาะเพราะคุณก็เป็นคนที่เก่ง บางท่านบางรายอาจจะเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือหรือไม่ก็ใฝ่ความรู้ก็ได้ มีความรู้เยอะแยะมากมาย มีเกร็ดความรู้นู่นนี่นั่น ก็คือสามารถนำมามิกปฏิบัติทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า ความสำเร็จผลสำเร็จแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นแล้วนะ ดีใจด้วยค่ะทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีตุลราศีเมษแล้วก็พฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุมขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาอยากกลับมาหรือยังโอ้ย ทำไมมีปัญหาอะไรกัน อดีตไม่ค่อยดีนะคะ ขออนุญาตตอบตามจริงตอบตามหน้าไพ่นะว่าเขาอยากกลับมาหรือยังเขาไม่อยากกลับมาเพราะหนึ่งเลย อดีตคุณกับเขาเนี่ยมีการไฟท์กันไหมมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปหรืออาจจะมีใครมากีดกันคุณก็ได้หรืออาจจะมีใครมาใส่ไฟเป่าหูให้คุณกับเขานี่มีการทะเลาะกันเบาะแว้งกันแล้วก็ต้องแยกทางจากกันไปแต่ว่ามีการแอบส่องแอบมอง ถามว่าเขาอยากกลับมาหรือยังยังค่ะเพราะตอนนี้ชีวิตของเขามันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็มีทางที่เขาจะต้องไปเยอะแยะมากมายคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โปรไฟล์ดีเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ พูดง่ายๆรวมๆก็คือพวกเจ้าชู้อะนะ แล้วก็เขายังต้องมีอันนู้นอันนี้ทำอีกหลายอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คบคนนี้เพื่อผลประโยชน์ก็ได้คบกับใครก็อาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขา ต้องคิด เกี่ยวกับเรื่อง ที่เขาต้องเผชิญอยู่ตรงหน้า แต่เขาก็เป็นคนที่รักหนักแน่นมั่นคงนะ ดูเหมือนว่าเขาจะ ยอมทิ้งเรื่องของหัวใจไว้ก่อน ถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไรก็ พร้อมเปิดพร้อมเปิดตัว บางท่านบางรายมีความทุกข์ความหลังมีการหักหลังกันไหม เลยก็เลยไม่อยากกลับมา กลัวเจ็บซ้ำซ้ำซาก ได้แต่นิ่งเฉยแล้วก็ส่อง บางท่านบางรายอยู่เป็นครอบครัวก็ได้ อาจจะต้อง support เรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ก็มีการไปไปมามานะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรื่องหลักๆประเด็นหลักๆก็อาจจะถ้าท่านใดมีลูก มีภาระด้วยกันก็จะต้องเลี้ยงดูบุตรหลานลูกหลานคือให้เงิน support เลี้ยงดูคือการติดต่อกันด้วยการที่แบบว่า ทำหน้าที่ของตัวเอง ทางพฤตินัยไม่มีหรือเปล่า พฤตินัยไม่มีเพราะว่าเจ็บซ้ำซากทุกข์ทรมานเจ็บกับความรักอาจจะถูกทรยศหักหลังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดทำธุรกิจด้วยกันก็มีการแบบหักเหลี่ยมโหดกันไป มีการวางแผนใครมีการวางแผนที่จะ อยากได้เงินจำนวนหนึ่งใครที่จะอยากวางแผน เขายังไม่อยากกลับมาค่ะ ตอบคำถามตาม topic นะ เขาอยากกลับมาหรือยัง ยัง เพราะว่าด้วยการที่เขา มันจะต้องเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับการเงินที่เขาจะต้องเผชิญอยู่ตอนนี้ไพ่การเงินเด่นมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ธุรกิจที่เขาต้องทำมีเรื่องหลายเรื่องที่เขาจะต้องตัดจบอะต้องจบอะ อ่ะโอเค ทีนี้เราจะมา ฟังว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะเขาอยากบอกอะไรมาดูสิ เขาอยากบอกอะไร เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณดูเจ้าเนื้อนะอาจจะกินอิ่มหนำสำราญก็ได้ หรือ เขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้เป็นในๆว่าตอนนี้เขาก็ ถ้าเขาเป็นนักดื่มชอบดื่มเขาก็ กินแบบให้ลืมๆหรือไม่ก็แบบ ในเมื่อมันอยู่ใกล้คุณไม่ได้มาหาไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ อยากให้รู้ว่า เมาหลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะอยู่กับคุณแบบ แก่เฒ่าไปด้วยกันน่ะ ประมาณเพลงนี้ให้ฉันเป็นคุณ ปู่ให้เธอเป็นคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยไปหาฟังนะคะเราร้องแบบหลบลิขสิทธิ์เปล่าเราร้องไม่เพราะ เขาอยากจะชดเชยช่วงเวลาให้กับคุณเขาอยากจะ มีช่วงเวลาดีๆกับคุณเขาอยากจะทำอาหารการกิน คือก่อนหน้านี้อะไรก็ช่างแต่ตอนนี้เขาอยากจะเป็นคน เป็นพ่อครัวแม่ครัวก็ได้คอยเสิร์ฟอาหารให้ทำอาหารให้คุณ เขาอยากบอกว่าคุณเก่งนะคะ คุณสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายข้ามผ่านอุปสรรคได้เราชอบไพ่นี้จังเลย เพื่อนๆคะบางท่านบางรายนะ ให้ไปสวดถอนหรือว่ากินน้ำมนต์อาบน้ำมนต์อย่าทิ้งนะคะอาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้งก็ได้ดูเหมือนคุณจะ โดนของนะโดนคุณไสยพวกมนต์ดำแต่ถ้าบางท่านบางรายไม่เชื่อก็ต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่างมงายก็ขออภัย อย่าลืมนะคะเพื่อนๆถ้าเกิด อยากให้ชีวิตดีขึ้นถ้าเกิดสังเกตดูก็ได้นะหน้าเราจะหมองคล้ำไม่มีความสุข หมองคล้ำหน้าจะดำๆมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันคนผิวคล้ำฉันจะ หน้าขาวได้ยังไงคือมันดำผิดกันนะ เขาอยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณเรียกร้องเนี่ยหรืออาจจะประท้วงเขาก็ได้ เขากำลังทำอยู่นะหรืออาจจะ มีไอเดียที่ทำให้เขาคิดได้ก็ได้เขาพร้อมทำนะฮะเขาพร้อมทำให้ เขาเชื่อฟังคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขางานยุ่งมากเลยบางคนก็บอกโอ๊ยงานงอกมืดแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย อยากให้คุณเห็นใจ หรือไม่ก็กลางค่ำกลางคืนก็ส่งซิก ถ้าเกิดเขาอยากให้คุณติดต่อไปหรือส่งซิกไปหาเขา ไม่สู้เขาส่งซิกมาหาคุณดีกว่าไหมเขาก็จะได้รู้ว่าเวลาไหนว่างไม่ว่างเวลาไหนที่จะส่งซิกได้แล้วคุณจะรู้ไหมเวลาไหนเขาว่างเนาะ นี่ก็คิดวนเวียนแล้วก็คิดย้อนแย้งจังทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โรแมนเจอร์บอกว่า เกิดอะไรขึ้น อยากให้คุณเนี่ยรักตัวเองสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีใครเข้ามาจีบก็ได้นะคะ ดูให้ดีๆอาจจะมีภาพลวงตาหรือว่าคนเหล่านั้นอาจจะมาหลอกให้รักให้หลงก็ได้ ปัญหาของคุณเนี่ยมีเกี่ยวกับพวกเด็กๆเข้ามาแทรกไหมคะ อาจจะเป็นพวกบุตรหลานลูกหลานก็ได้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันแต่ถ้าเกิดอยากคืนดีกันก็มีวิธีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตอนนี้คุณ ไม่อยากได้คนเก่าอยากจะจีบหรือว่าอยากจะหาคนใหม่ก็ ใช้ความพยายามอีกนิดนึงแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะได้เขาคนนั้นมาครอบครองทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจส่วนใดทิ้งไปนะคะแล้วก็เกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องหน้ากดที่เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วก็ถ้าเกิดเรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เรารับใช้ในการทำนายดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถาม เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งมีความยืดหยุ่นแล้วก็มันไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปคุณอยู่แบบสบายๆชิลๆอ่ะสามารถที่จะคิดตัดสินใจได้ว่าเอ๊ะอันนี้ควรทำยังไงอะไรยังไงบางทีปัญหามันเยอะๆคุณก็บอกโอ้ยช่างมันเถอะว่าไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าทิ้งปัญหานะแต่ในเมื่อมันแก้ไม่ได้จะแก้ทำไมปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือถ้าเกิดปัญหามัน เข้ามาอย่างเงี้ยคุณก็บอกว่าก็มาดีครับอะไรอย่างงี้นะคะ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณโชคดีนะคะมีเพื่อนแท้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่คอยปรึกษาหารือกันได้เพื่อนที่ไว้ใจได้ถ้าเกิดมีการบาดหมางกันก็คืนดีกันนะคะเพราะว่ามันหาไม่ได้ง่ายๆหรอก คือการที่มีคนบอกว่าทำดี100 ครั้งไม่ทำผิดหรือว่าขัดใจครั้งเดียวก็ทำให้เราโกรธกันก็มันก็จริงเนาะแต่อยากให้นึกถึงวันเวลาที่เขาทำดีกับเราได้ไหมอ่ะ แล้วเอามาลบล้างกันเขาทำให้เราเยอะแยะมากมายแต่ว่ามาโกรธกันแค่เรื่องบางเรื่องเคืองกันแค่เรื่องบางเรื่องทำให้ความสัมพันธ์ดีๆมันสิ้นสุดไปมันคุ้มไหมคะทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยมีความกระปรี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงแล้วก็มีแรงฮึดสู้ที่จะทำเรื่องราวต่างๆของคุณให้ประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดเรามัวแต่นิ่งๆซึ่งก็ตายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเป็นผู้ให้ก่อนและคุณจะได้รับ สิ่งที่ตอบแทนที่มีคุณค่าแบบ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเกินคุ้มอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเหมือนกับว่าลองดูซิลองใจคุณดูและเมื่อคุณเป็นคนให้แล้วคุณก็จะได้เป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่ ผลตอบแทนมันจะคุ้มค่า ทีนี้จะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าใดเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีเมถุนราศีมีนราศีพฤศจิกแล้วก็ราศีธนูขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมทำนายโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่จริงไม่ใช่ทิ้งไปนะ ขอให้รับแต่เรื่องดีๆพลังงานดีๆไป สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยโดยเฉพาะ FC ของเราขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ